สวัสดีค่ะ เรามาทบทวนความรู้หมวดที่หนึ่ง หมวดความรู้พื้นฐานกันนะคะ และเกี่ยวข้องกับสูตรคำนวณกันบ้างนะ โดยอาจารย์พอลล่าได้หยิบแบบฝึกหัดชุดที่ห้า เซต A หยิบย้ำนะ แบบฝึกหัดชุดที่ห้า เซต A ข้อที่ สิบสอง มาฝึกทบทวนกันค่ะ ข้อที่ สิบสอง จากตาราง จากข้อมูลในตารางจงหาอัตราผลตอบแทนรายงวดของปี สองห้า เอ็กซ์ สอง สิ่งที่โจทย์ต้องการหาคือหาอัตราผลตอบแทน และต้องการหาอัตราผลตอบแทนของปี สองห้า เอ็กซ์ สอง อันดับแรกนะคะ เราต้องดูก่อนว่าโจทย์ให้อะไรมาบ้างนะคะ โจทย์ให้ราคาหุ้นปลายปี สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง แล้วก็เงินปันผล สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง เงินปันผล ห้า บาท แล้วก็ราคาหุ้นปลายปีอยู่ที่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็สอบปี สองห้า เอ็กซ์ สอง ก็มีเงินปันผลอีกนะคะ ที่ แปด บาท แล้วก็ราคาปลายปีอยู่ที่ ราคาหุ้นปลายปีอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ บาท เอาข้อมูลเหล่านี้มาลองทำเป็นเส้นไทม์ไลน์ก็ได้ค่ะ จะได้เข้าใจง่าย สองห้า เอ็กซ์ สอง เป็นปลายปีเนาะ ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ แสดงว่าต้นปีของ สองห้า เอ็กซ์ สอง ก็ต้องเป็น ก็ต้องเป็น สองห้า เอ็กซ์ หนึ่ง ราคาหุ้นอยู่ที่ หนึ่งร้อย ในระหว่างทางมีการจ่ายเงินปันผลอยู่ แปด บาท ทุกคนคะ ลองสังเกตนะ มีราคาปลาย ราคาต้นนะคะ มีราคาปลาย ราคาต้น แล้วก็มีระหว่างทาง แสดงว่าอัตราผลตอบแทนสูตรที่ใช้คือ holding period return หรือที่เราได้ยินกันคือ เอช พี อาร์ เอช พี อาร์ นี้จะมีหน่วยเป็นเปอร์เซ็นต์เสมอนะคะ มาทวนสูตรก่อนนะคะ เอช พี อาร์ เกิดจากราคาหุ้นปลายปี ลบด้วยราคา P นี่คือ price นะคะ ลบด้วยราคาหุ้นต้นปีนะคะ บวกกระแสเงินสดระหว่างทางก็คือเงินปันผลนั่นเองเนาะ อ่ะ พอล่าใช้คำว่า ซี เอฟ เนาะ อ่ะ แล้วก็หารด้วยราคาหุ้นต้นปี ทำให้เป็นเปอร์เซ็นต์ด้วยการคูณ หนึ่งร้อย นะคะ อ่ะ เสร็จแล้ว พอเราเขียนสูตรเสร็จย้ำนะคะ ทำแบบฝึกหัด ทำแบบฝึกหัดเกี่ยวข้องกับการคำนวณ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องเขียนสูตรให้คล่องก่อน พอเขียนสูตรเสร็จแล้วค่อยแทนค่าลงไปค่ะ เขียนสูตรเสร็จแล้วค่อยแทนค่าลงไป แทนค่าราคาปลายคือเท่าไหร่คะ ราคาปลายคือ หนึ่งร้อยสิบ ราคาต้นคือ หนึ่งร้อย บาท กระแสเงินสดระหว่างทางก็คือเงินปันผล แปด บาท หารด้วย หนึ่งร้อย แล้วก็คูณ หนึ่งร้อย เพื่อทำให้มันเป็นเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นะคะ เราลองมากดเครื่องคิดเลขกันนะคะ เราลองมากดเครื่องคิดเลขกันค่ะ ก็ อ่ะ เพื่อให้ เพื่อให้ระบบการกดเครื่องคิดเลขถูกต้องนะ มีวงเล็บก็ทำวงเล็บด้วยนะคะ อ่ะ ราคาปลาย หนึ่งร้อยสิบ ลบด้วยราคาต้นนะคะ อ่ะ แล้วก็บวกกับ แปด บาทเข้าไป ได้เท่าไหร่เอาหารด้วยราคาต้นคือหนึ่งร้อยเท่ากับเท่าไหร่ทำเป็นเปอร์เซ็นต์คูณเข้าไปคำตอบคือ สิบแปด นะเราก็มาดูโจทย์ค่ะโจทย์ของเราค่ะมีไหมคะคำตอบนะคะคำตอบข้อนี้ก็คือตอบที่ข้อสี่ค่ะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นั่นเองวิธีการทำแบบฝึกหัดที่เป็นเรื่องของคำนวณนะคะอันดับแรกคือตีโจทย์ให้ได้ก่อนว่ามันควรใช้สูตรไหน และเราจะรู้ได้ยังไงว่าใช้สูตรไหนนั่นก็คือดูข้อมูลที่เขาให้มาค่ะว่าข้อมูลเหล่านี้ค่ะข้อมูลเหล่านี้เป็นข้อมูลที่เอ๊ะมันควรใช้สูตรอะไรถ้าเป็นราคาหุ้นปลายปีหุ้นต้นปีเนี่ยแสดงว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นเกี่ยวข้องกับเรื่องของ เอช พี อาร์ เหมือนแบบฝึกหัดข้อนี้ค่ะ อย่างอย่างที่บอกค่ะว่าคำนวณของ IC Plain ไม่ยากค่ะแต่ขอให้แม่นในวิธีการวิเคราะห์แล้วเราก็จะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันเนาะ ไอ ซี ของมันต้องมีค่ะ